สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้กี้อยู่ที่ YAKS Park รู้จักไหมคะ มันเป็น คล้ายๆเหมือนเป็นแบบที่ที่แบบเป็นร้านอาหารที่มันติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เจ้าพระยาจุดที่เรามาจากตัวเมือง Ayutthaya ใช่ป่ะ แล้วมันจะต้องผ่านจุดเนี้ยเข้าไปที่กรุงเทพนะคะ เนี่ยก็คือตรงจุดนี้ เห็นไหม แล้วขอบอกนะคะทุกคนช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบหน้าหนาวใช่ป่ะ อากาศดีโคตรๆเลยทุกคนดูดิ เห็นไหม เลิศเลอมากเลยนะคะทุกคน คือกี้เอ่อกลับมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้าน ก็เลยแวะที่แถวๆนี้ก่อนแถวๆนี้เขาเรียกว่าบางปะอิน ใกล้กับตลาดโก้งโค้ง เลยตลาดโก้งโค้งมานิดเดียวนะคะ ทางเข้าก็จะมีป้ายบอกว่าเป็น YAKS Park นะคะ อยู่ทางด้านติดถนนนะ ก็อาจจะต้องดูป้ายนิดหนึ่ง ที่ตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นที่นั่งสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย แต่กี้เลือกที่จะนั่งแบบนี้ ไม่ นะคะ แล้วเราก็สั่งอาหารมาทาน สั่งอาหารไปแล้วค่ะ กำลังรออยู่นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะมีคนมาตกปลาด้วยนะ ข้างหลังกี้ทุกคนเห็นไหม เห็นเขามาตกปลาปะ อย่าอย่าไปถ่ายเขาเยอะ เดี๋ยวเขาด่าเอาเขาไม่ด่าหรอกเกรงใจเขานะคะทุกคน นี่เจ้าพระยา เลิศเลอ perfect ค่ะทุกคน คือถึงบ้านกี้นะคะทุกคน มันจะอยู่ติดน้ำนะ แต่ว่ามันเป็นคลอง มันไม่ใช่แม่น้ำ แต่จุดเนี้ยมันคือเจ้าพระยานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแถวนี้คือบางปะอินนะคะ บางปะอิน กี้ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไม Ayutthaya ถึงมีเสน่ห์ คือ Ayutthaya มีครบจริงๆนะคะ คือในส่วนของในตัวเมืองเราก็มีในส่วนของโบราณสถานถูกไหมปัจจุบันก็มีคาเฟ่ดังๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงน่าเที่ยวด้วยนะคะ มีกิจกรรมต่างๆ ธันวาคมก็จะมีงานมรดกโลก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสายที่เป็นค่อนข้างแบบแบบ adventure นิดๆนะคะ แล้วก็ชอบความเป็นธรรมชาติความเป็นส่วนตัวนั่งชิลๆลิ้มกับลิ้มรสกับบรรยากาศแบบที่มันชิลๆอย่างเงี้ย ก็แนะนำที่ YAKS Park กี้เคยเห็นมีคนเขาถ่ายคลิปที่ YAKS Park ลงใน YouTube ด้วยนะ เออ แต่ว่ากี้มาที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่เพิ่งจะถ่ายที่นี่เป็นครั้งแรก ไม่กล้าพูดเสียงดังเกรงใจเขานะคะทุกคน ว้าว อากาศดีมากเลยอะ อยากเดินไปตรงนี้แต่ว่ามันเดินไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเดินไปเนี่ยตรงเนี้ยค่ะกี้จะต้องลงไปในน้ำนะคะ แล้วอาจจะเปียกได้ เราสามารถเดินไปตามทางนั้นได้ เห็นไหมคะ มันจะมีทุ่นอยู่ประมาณนี้นะคะ เลิศเลอ perfect YAKS Park ค่ะทุกคน ไปดีกว่า อาหารมาแล้วมั้งคะทุกคน พี่ไปดูดิ สั่งอาหารไป อาหารที่นี่เขาก็อร่อยค่ะ สั่งต้มยำกุ้งไปนะคะ แล้วก็ ข้าว ไก่เจียว ข้าว ข้าวเดี๋ยวนะ ไม่ใช่อะไรนะ ไข่เจียวไก่สับ เออ นะคะ ไม่ใช่ไข่เจียวหมูสับนะคะทุกคน ช่วงนี้กี้ไม่ไม่ทานหมูนะคะ ยกเว้นการแทนทานหมู อากาศดีโคตรๆเลยทุกคน เจ้าพระยา เห็นไหม สติสตังไปหมดแล้วนะคะทุกคน สดชื่นจริงๆ คนที่มีบ้านริมน้ำเนี่ยค่อนข้างโชคดีจริงๆนะคะทุกคน อย่างที่บอกว่าบางทีเวลาเครียดๆเนี่ยนะคะทุกคน เวลาที่เราอยู่ใกล้น้ำเนี่ยมันได้ฮิวความรู้สึกตัวเองเยอะนะคะ เวลากี้แบบอยู่บ้านนะบางทีแบบเซ็งๆอะ <laughs> บางทีแบบเครียดๆหรือว่างานเยอะๆหรืออะไรเงี้ย ก็ชอบไปยืนหน้าบ้าน หลายคนที่ติดตามอยู่จะเห็นว่ากี้ชอบไปยืนไลฟ์หน้าบ้านตลอด แต่ช่วงนี้กำลังรีโนเวทบ้านอยู่ ก็จวนจะเสร็จละนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ได้จะไปยืนไลฟ์ตรงนั้นกันนะคะประมาณนี้ กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้านนะคะ โอเคค่ะทุกคน แค่นี้แหละนะคะ เดี๋ยวกี้ขอใช้เวลาส่วนตัวอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ นั่งกินข้าว แล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้าน สำหรับคนที่ถามเรื่องงานมรดกโลกว่ากี้จะไปไหมใช่ไหม มันต้องไปอยู่แล้วนะคะ ไม่ไปเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะทุกคน แต่จะเป็นวันไหนเดี๋ยวเจอกันอีกที เพราะว่าเดือนธันวาคมก็จะมีงานสำคัญที่กรุงเทพมหานครที่พระราชวังเดิมกรุงธนบุรีเปิดให้เข้าชม ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดกี้คงได้ไปอีก ปีที่แล้วก็ไปมาแล้วนะคะ ก็ ปีนึงเปิดแค่ครั้งเดียวนะคะกองทัพเรือเปิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสมีจังหวะกี้ก็ไม่พลาดที่จะไปนะคะ ล่าสุดเดี๋ยวก็จะลงคลิปของวัดสุทัศน์นะคะ ในส่วนของวัดเบญจมาบพิตรด้วยนะคะ ทุกคนต่างๆนานาที่ไปมาเมื่อวานนี้ค่อยๆทยอยลงให้ทุกคนได้ดูกัน แต่บอกก่อนนะคะ ทุกคนเมื่อวานวัดสุทัศน์เนี่ยปัญหาคือเราไม่สามารถถ่ายทางด้านหน้าตรงๆขององค์พระได้พระศรีสักยมุนีถูกไหมคะพระพุทธรูปที่สวยมากรอหนึ่งท่านอัญเชิญมาจากที่สุโขทัย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีสวดมนต์ใหญ่แต่กี้ก็ดีใจที่ได้เข้าไปวัดสุทัศน์เมื่อวานนะเข้าไปยังไปสวดมนต์กับเขาเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะเราเป็นชาวพุทธอะนะคะมันก็ มีความสุขใจทุกครั้งเวลาที่ได้เข้าไปกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญของบ้านเมือง คนที่ศึกษาเรื่องพุทธรูปก็คงจะรู้อยู่ว่าพระศรีสักยมุนีที่วัดสุทัศน์เนี่ยรอหนึ่งท่าน เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะเสด็จพระราชดำเนินโดยพระบาทเปล่าเนี่ยไปรับองค์ท่านจากท่าท่าน้ำขึ้นมาอันประดิษฐานไว้ที่วัดสุทัศน์นะคะทุกคนเรื่องราวต่างๆมีในพระราชพงศาวดารเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วสวยมากค่ะทุกคนเขาบอกว่าพุทธรูปที่สวยก็คือพระพุทธรูปที่มาจากสุโขทัยเพราะว่าพระพักตร์เนี่ยจะแบบอิ่มมากคือกี้เข้าไปนั่งเมื่อวานกี้ยังรู้สึกเลยว่าโอ้โหแบบ มันอิ่มใจมากจริงนะคะทุกคนคือจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนศาสนาไหนด้วยนะคือคนที่ชอบศิลปะหรือคนที่ชอบความงดงามของศิลปะต่างๆพุทธรูปต่างๆเนี่ยได้เห็นองค์ท่านเนี่ยพระพักตร์ท่านก็คงมีความรู้สึกเดียวกันกับกี้ทุกคนเห็นลมพัดว่าลมพัดตลอดเวลาเลยปะอากาศดีโคตรๆเลยค่ะทุกคน YAKS Park ค่ะทุกคน Ayutthaya ค่ะทุกคนบางปะอินนะคะใครที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวชมที่นี่มานั่งเล่นกันนะคะเนี่ยเห็นว่าเขามาตกปงตกปลาอะไรกันเนี่ยมี activity ต่างๆให้ทำมากมายนะคะทุกคน เจอกันค่ะทุกคน